และฉันก็ทำให้ได้ แม้เป็นดาวที่ ที่เป็นประกายร้อน สวัสดีครับ เธอที่ยังพร้อมกัน เธอเห็นในสิ่งที่เรา ที่เคยให้ดาวอีกดวง แม้ฉันจะไม่ยอมแพ้เพียงแค่เธอเพียงใดเธอก็รักกัน แต่ให้เธอยังไงไม่หยุดใจมันฝันก็ฝันไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากไป เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ให้สุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้ลึกกว่าเพื่อดาวดวงนั้นที่พร้อมจะไปคว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว อยากรู้ ชีวิตที่ไปด้วยกัน เหมือนกับตอนที่เรา นั้นไม่มีวันที่เลิกลา แม้ฉันจะไม่ยอมแพ้เพียงแค่เธอเพียงใดเธอก็รักกันแต่ให้เธอยังไงไม่หมดใจยังฝันต้องฝันไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากไปเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้ลึกกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไปคว้า และจะทำให้ โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เอาขอเสียงหน่อยครับ คือดาวดวงนั้นที่เราจะอยากเป็นคือดาวดวงนั้นโลกต้องอยู่ไกลคือดาวดวงนั้นต้องสู้กันสุดใจ จะเป็นดาวดวงบนฟ้าฟ้าคือดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันคือดาวดวงนั้นฉันจะทำให้ได้พอคือดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไปมา และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ขอเสียงดังๆอีกที สวัสดีครับ แหม นะฮะมาแล้วทำให้พี่ดูผอมลงทันทีเลยนะครับ งอนแล้วจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย
ครับอาจารย์ครับ
ยังเหรอยังอยู่กันเนี่ย
ครับผม
นะฮะได้ข่าวว่าวันนี้มา Surat นะครับได้ทำภารกิจหลายอย่างเลย
ใช่ครับผม
นะฮะวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
วันนี้พวกเราที่หลักเลยก็คือเราไปเยี่ยมช็อปเมืองไทยประกันชีวิตครับผม
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างฮะที่ช็อปของเรา
ดีครับก็มีแฟนๆให้กำลังใจเยอะเลย
ใช่
อ่านะครับผมนะฮะ ได้ข่าวว่าเกดเป็นคนภูเก็ตด้วย
ค่ะ
สามารถพูดสำเนียงใต้ได้
แรงได้ค่ะแรงได้
วิ อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีชาว Surat ทุกคนเลยค่ะ
รักชาว Surat อย่างแรงนี่ น่ารักมากนะแล้วต่อจากที่ไป
ค่ะ
ที่อ่าที่ช็อปมาแล้วแล้วไปไหนต่อครับ
ก็ไปคลื่นวิทยุค่ะ
ใช่ครับ ไปขึ้นวิทยุด้วยนะครับดีเจที่นั่นเขามีการแซวลิ้นไหมครับว่าเฮ้ยลิ้นตัวจริงทำไมกันกับเซนดูหน้าตาดีกว่า
ค่ะ
เขาแซวไหมครับ
คนเราดูดีที่ใจใช่ใบหน้าครับ
พี่พี่เข้าใจลิศพี่เข้าใจลิศถึงแม้ว่าเราจะหน้าตาไม่ดีหัวอกเดียวกันแต่พวกเราก็อร่อยใช่ไหม นะฮะอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมนะฮะไป รับการขึ้นวิทยุด้วยนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้การกระแสตอบรับของอัลบั้ม The Star หกแล้วก็การดาวน์โหลดเพลงเป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับ
ครับ ดีมากๆครับคือคือก็คือต้องบอกว่าอัลบั้ม The Star ของเราเนี่ยก็คือได้กระแสตอบรับที่ดีจากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเดี่ยวของแต่ละคนในอัลบั้มนะครับหรือไม่หรือหรือแม้กระทั่งเพลงรวมนะครับอย่างเช่นเพลงช่วยดาวรักหรือเพลงยังไงก็รักเนี่ยก็ก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
อ่านะครับลิศลิศไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
การพูดไปหมดแล้วครับ
ให้ลิศทักทาย น้องๆเมืองไทยสมัยข่าวของสุราษฎร์ธานีนิดนึงอ่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ทำไมเกิดมาน่ารักกันจังเลยเนี่ยครับ
เอาล่ะโอเคนี่คือออเดอร์เท่านั้นครับความน่ารักของสี่คนนี้นะฮะรับรองว่าต่อจากนี้จะมันขึ้นครับภารกิจต่อไปครับผมนะฮะทั้งสี่คนจะต้องร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังใครจะเริ่มภารกิจนี้ก่อนดีใครดีครับ
ใครดีครับ
ใครดีครับ เซนเหรอ งั้นให้เซนรับหน้าที่เป็นประตูด่านแรกก่อนเลย
โอเคครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วยกเวทีนี้กับเซนเดอร์
เรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับ เชื่อว่าทุกคนร้องได้